สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการลบลูกศรที่ shortcut นะครับนี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับถ้าเราทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีไอคอนนะครับที่หน้า desktop ของเรานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีลูกศรขึ้นที่มุมด้านล่างซ้ายนะครับของไอคอนโปรแกรมของเราเห็นไหมครับก็จะมีเกือบทุกตัวเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการลบลูกศรพวกนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นอกจาก ผมจะแนะนำในเรื่องของการลบลูกศรแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ลบไปแล้วนะครับ รู้สึกว่า อยากจะได้ลูกศรแบบนี้คืนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการเอาลูกศร shortcut ตัวนี้นะครับ กลับคืนมาด้วยนะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ ถามกันเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะ เอาลูกศรกลับมาคืนนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ ลบลูกศรกันเลยนะครับ ให้เราไปคลิกที่แว่นขยายนะครับ ตรงนี้ ที่ช่องค้นหาตรงแว่นขยายนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า regedit นะครับ พิมพ์เสร็จก็คลิก enter เลยนะครับ หรือว่าเราจะมาคลิกเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ให้เรามาหาโฟลเดอร์นะครับ ที่ชื่อว่า HKEY_LOCAL_MACHINE นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ 1 2 3 นะครับให้เราคลิกที่ลูกศรด้านหน้าของโฟลเดอร์นะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยแยกออกมานะครับจากนั้นให้เราหาคำว่าซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คลิกลูกศรด้านหน้านะครับ จากนั้นนะครับ หาคำว่า Microsoft นะ Microsoft ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกลูกศรด้านหน้าเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะแยกออกมาอีกนะครับ มีโฟลเดอร์อยู่ข้างในอีกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราหาคำว่า Windows นะครับ ก็จะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ ตัว W นะครับ Windows เฉยๆนะครับ Windows มีหลายตัวนะครับ ให้เราหาคำว่า Windows เฉยๆนะครับเนี่ย Windows นะครับ คลิกลูกศรด้านหน้านะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนมาหาคำว่า current version นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ current version คลิกลูกศรด้านหน้านะครับ แล้วก็หาคำว่า Explorer นะครับ นี่ Explorer นะครับ ตัวนี้ คลิกที่สีเหลืองๆนะครับ ที่โฟลเดอร์สีเหลืองๆนะครับของ Explorer นะครับ จากนั้นนะครับ ที่ช่อง ด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ตรงว่างๆนะครับ แล้วก็มาเลือก new นะครับ แล้วก็มาเลือก key นะครับ จากนั้นมันจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันจะมีชื่อว่า new key นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ จาก new key นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่า shell icon นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วให้เรากด enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่โฟลเดอร์ shell icon นะครับคลิกเลือกที่ shell icon นะครับ จากนั้นทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็มาเลือก new เลื่อนลงมาที่ string value นะครับ ตรงนี้นะครับ string value นะครับ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์ว่า 29 นะครับ พิมพ์เลข 29 ลงไปนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ไฟล์ที่ชื่อ 29 แล้วนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกที่ไฟล์ 29 ตรงนี้นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ที่ช่อง value data ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับพิมพ์นะครับ หรือว่า copy ไฟล์ตรงนี้นะครับที่อยู่ใต้คลิปนะครับให้เราไป copy นะครับจากนั้นนะครับให้เรานำมาวางที่ช่อง value data นะครับก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ paste ไปเลยนะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกโอเคนะครับเพียงแค่นี้ครับเมื่อเราคลิกโอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถปิดไปได้เลยนะครับ ทีนี้ให้เราทำการ restart เครื่องขึ้นมานะครับหลังจากที่เรา restart ขึ้นมาแล้วนะครับลูกศรที่อยู่ตรงไอคอนตรงนี้นะครับมันก็จะหายไปนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต restart เครื่องสักครู่หนึ่งนะครับโอเคนะครับนี่หลังจากที่เราทำการ restart ขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าลูกศร shortcut นะครับที่มันอยู่กับไอคอนนะครับตรงมุมล่างซ้ายนะครับของไอคอนนะครับ มันหายไปแล้วครับนี่เห็นไหมครับเวลาเรามองดูนะครับเราจะสังเกตถึงความสบายตานะครับ มองดูแล้วมันดูสวยนะครับ ดูแล้วไม่เกะกะสายตาเรานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนำลูกศรออกนะครับต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะเอาลูกศรกลับมาคืนนะครับ จะมีวิธีในการทำอย่างไรนะครับ ไม่ยากครับวิธีการทำก็คือเราไปลบไอคอนที่ชื่อว่า Shell Icon นะครับ เราลบออกเลยนะครับ แล้วก็ทำการ restart นะครับ แล้วเครื่องของเรานะครับ มันก็จะมีลูกศรนะครับ ตรงไอคอนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเอาตัวไหนออกอย่างไรนะครับก็ให้เราเข้าไปที่ค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปเหมือนเดิมครับ regedit นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ HKEY_LOCAL_MACHINE นะครับ แล้วก็ Software นะครับ จากนั้นนะครับ หาคำว่า Microsoft นะ Microsoft ตัวนี้นะครับ นะเราก็คลิกลูกศรด้านหน้าเหมือนกันนะครับ จากนั้น นะครับ ก็ไปที่ ก็มาที่ Windows นะครับ แล้วก็ มาที่ current version นะครับตัวนี้ นะครับคลิกนะครับแล้วก็ Explorer นะครับ Explorer นะครับ ที่ Explorer ตัวนี้นะครับหา Shell icon นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ Shell icon นะครับก็คือไฟล์ที่เราสร้างก็คือไฟล์ 29 เห็นไหมครับให้เราทำการลบ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Shell icon ตัวนี้นะครับลบออกเลยนะครับ วิธีการลบก็ให้เราคลิกขวาที่ Shell icon นะครับ นะแล้วก็ delete นะครับ จากนั้นก็ให้เราคลิก yes นะครับ แต่ผมจะไม่ลบนะครับอันนี้ผมจะไม่ลบนะครับหลังจากที่เพื่อนๆคลิก yes เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราปิดโปรแกรมให้หมดนะครับแล้วก็ทำการ restart เครื่องนะครับ1รอบนะครับพอเครื่องมัน restart ขึ้นมานะครับมันก็จะ มีลูกศรอยู่ที่ไอคอนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่เรายังไม่ได้ทำการเอาออกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการนำลูกศรตรงไอคอนออกนะครับแล้วก็ ใครที่อยากจะเอากลับมาคืนนะครับเราก็สามารถเอากลับมาคืนได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ